โอ้บิโซลี่ก็สวยครับสุภชัยก็สวยครับโอ้โหวันนี้บุรีรัมย์ครับ โหดมากครับครึ่งแรกนี่สี่ไปแล้วแต่ดูเดี๋ยวดูจังหวะนี้ก่อนครับปั่นไซก้อยเอ้า
โอ้โหนี่ก็สวยครับ
โอ้โหไล่มาเหมือนกันครับเป็นหนึ่งประตูต่อสี่ครับ เอาละครับยังไม่หมดหวังสักทีเดียวครับณัฐวุฒิมูลสุวรรณ
โอ้นี่ดีดใส่ก้อยครับลูกนี้ แม่ก็ยังยิงได้เลยครับโปลิศเทโรในการมาเยือนครับ
โอ้ยิงเกมเยือนสถิติยังคงอยู่ครับสิบเอ็ดนัดติดต่อกันครับที่พวกเขาทำได้ไล่มาห่างๆครับหนึ่งประตูต่อสี่ ดูจังหวะนี้อีกทีครับ โอ้โหบทจะมาก็มาง่ายๆเหมือนกันครับโปลิศเทโร แทงมาแล้วย้อนกลับมา ดูครับว่าเปิดมายังไง เปิดมาแล้วโอ้โหทาบินัสครับขึ้นพลาด จาเซียเอสลามี่ไหลย้อนกลับมาแล้วปั่นไซด์ก้อยหายเลยครับ
<laughs> นี่ครับดีดโอ้นี่นึกถึงริคาโดควาเรสมาเลยครับยิงแบบนี้ครับ ดีดใส่ก้อยครับ ศิวรักษ์ก็ได้แค่สายตาเท่านั้นเลยครับที่จะไปป้องกัน